เราจะเข้าสู่เรื่องจำนวนตรรกยะนะคะ ครูก็จะขอทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับจำนวนนะคะ ของนักเรียนก่อน ครูจะมีจำนวนมาให้นะคะ ค่ะ ครูอยากให้นักเรียนทุกคนช่วยกันจำแนกประเภทของจำนวน ซึ่งครูจะให้จำแนกทั้งหมด สี่ ประเภท ก็คือมีจำนวนเต็ม ทศนิยม เศษส่วน แล้วก็จำนวนคะ ได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะ เริ่มที่จำนวนแรกเลย คือจำนวนอะไรเอ่ย ศูนย์เป็นจำนวนประเภทไหนคะ อ่ะ จำนวนเต็ม ต่อมา สองจุดแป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 ด จุดจุดจุด เป็นจำนวนประเภทไหน อ่ะ ทศนิยม อ่ะ ต่อมา เก้าจุดสองสาม เป็นจำนวนประเภทไหนคะ ทศนิยม ต่อมา ลบเจ็ด อ่ะ เป็นจำนวนเต็ม สิบห้า ค่ะ จำนวนเต็ม จำนวนต่อไปอะไรเอ่ย เป็นจำนวนอะไรคะ ทศนิยม อ่ะ จำนวนต่อมาคืออะไรเอ่ย เศษส่วน ลบหนึ่งส่วนห้า จำนวนต่อมาค่ะ อ่ะ เป็นทศนิยม จำนวนต่อมาค่ะ เป็นอะไรเอ่ย เศษส่วนหรือจำนวนคะ จำนวนคะ อ่ะ จำนวนต่อมาค่ะ เศษส่วน จำนวนต่อมา ทศนิยม จำนวนต่อมาค่ะ จำนวนคะ สุดท้ายล่ะ จำนวนเต็ม อุ้ยห้องนี้เก่งมากเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่จำนวนเต็มก่อน จำนวนเต็มอ่ะ มันสามารถแบ่งออกได้อีกสามประเภท มีใครรู้ไหมว่าสามประเภทนั้นมีอะไรบ้าง อ่ะ เต็มบวก แล้วก็เต็มลบ แล้วก็เต็มศูนย์ อ่ะจำนวนเต็มที่เราจำแนกมาแล้ว เริ่มที่จำนวนแรก ศูนย์ เป็นจำนวนอะไรคะ เต็มศูนย์ ลบเจ็ดล่ะ เต็มลบ สิบห้า เต็มบวก แล้วยี่สิบห้าล่ะคะ เต็มบวก อ่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ไหมว่าจำนวนเต็มลบเนี่ยมันสามารถเป็นได้ตั้งแต่จำนวนไหน ลบหนึ่งแล้วก็ ลบหนึ่งแล้วก็อะไร จำนวนเต็มลบ เต็มลบก่อน เป็นได้ตั้งแต่ที่เราบอกเมื่อกี้นะ คือเป็นได้ตั้งแต่ลบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วลบหนึ่งถัดไปเป็นอะไร ลบสอง ลบสามได้ไหม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ไปเรื่อยๆอ่ะ ต่อมาเต็มศูนย์ ก็คือมีแค่ศูนย์ และเต็มบวกล่ะคะ เป็นได้ตั้งแต่จำนวนไหน หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆอ่ะ ต่อมาเรามาดูทศนิยม ทศนิยมมันแบ่งออกได้เป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือทศนิยมรู้จบ ประเภทที่สองนะคะ ก็คือทศนิยมไม่รู้จบ มีใครรู้ประเภทสุดท้ายไหม ที่มันจะซ้ำกันเยอะๆแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน มีใครพอเดาได้ไหม ใช่ ทศนิยมซ้ำอ่ะ จากจำนวนที่เราจำแนกมา ทศนิยมรู้จบได้แก่จำนวนไหนบ้าง อ่ะ เก้าจุดสองสาม แล้วก็ สามจุดห้า ต่อมาทศนิยมไม่รู้จบ
สองจุดแปดแปดแปด สองจุดห้าหกแปดเก้าเจ็ดสี่หกสองศูนย์ห้าเจ็ดแปด
มีอีกไหม มีอีกไหม
สามจุดหนึ่ง หมดแล้ว
หมดแล้วต่อมาทศนิยมซ้ำล่ะ
สองจุดแปดแปดแปด
มีอีกไหมคะ
สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่
หมดหรือยังเอ่ย เก่งมาก แต่ว่า สองจุดแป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 ด จุดจุดจุด มันสามารถเขียนอยู่ในรูปทศนิยมซ้ำได้อย่างไร
สองจุดแปด
อ่ะ สองจุดแปด แล้วก็ จุดข้างบนเลขแปด เพราะว่าอะไรคะ แปดมันซ้ำ อ่านว่าอะไรเอ่ย
สองจุดแปด
สองจุดแปดแปด ซ้ำ สองจุดแปดแปด ซ้ำนะ วิธีการอ่าน อ่ะ ต่อมาอีกจำนวนหนึ่งสามารถเขียนได้ไหม อ่ะ ลบสามจุดหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่จุดจุดจุด เขียนได้อย่างไร
สามจุดหนึ่งสี่
สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็
หนึ่งจุด
อ่ะ ข้างบนหนึ่งกับสี่ เพราะว่ามันซ้ำที่ หนึ่งกับสี่ อ่านว่าอย่างไรคะ
สามจุดหนึ่งสี่สามสี่
อ่า เก่งมาก ต่อมาเศษส่วน เศษส่วนก็คือต้องมีตัวเศษและตัวอะไร
ส่วน
อ่า ต้องมีตัวเศษและตัวส่วน ตัวส่วนเนี่ยมันจะมีข้อจำกัด คือมันห้ามเท่ากับเท่าไหร่ ใช่ ห้ามเท่ากับศูนย์ เก่งมาก ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ และเศษส่วนเนี่ยมันก็มีสองประเภท ก็คือเศษแท้และเศษเกิน อ่ะ หนูลองดูจำนวนที่เราจำแนกมา จำนวนไหนเป็นเศษแท้
หนึ่งจุดห้า ลบหนึ่งจุด
ลบหนึ่งส่วนห้า และเศษเกินล่ะ
สี่ส่วนสาม
อ่า สี่ส่วนสาม เศษเกินก็คือตัวเศษมันจะมากกว่าตัวส่วน อ่ะ ต่อมาจำนวนคะ คล้ายๆกับเศษส่วนไหมคะ แต่ว่ามีอะไรเพิ่มมาเอ่ย ตัวเลขข้างหน้า ตัวเลขข้างหน้าคืออะไรเอ่ย ใครตอบนะเมื่อกี้ ใครตอบจำนวนเต็ม เก่งมาก จำนวนคะนะคะ ก็คือมันจะประกอบด้วยจำนวนเต็ม แล้วก็เศษส่วน อย่างจำนวนคะจำนวนนี้จำนวนเต็มคืออะไรเอ่ย สอง เศษส่วนก็คือ เศษส่วนเศษหนึ่งส่วนแปด อ่ะ แล้วจำนวนนี้ล่ะ จำนวนเต็มคืออะไร ลบหก เศษส่วนคือ อ่ะ เศษสองส่วนเจ็ด ห้องนี้เก่งมาก อ่ะ ต่อมานะคะ เราจะเข้าสู่เรื่องจำนวนตรรกยะกัน ก็คือครูจะมีจำนวนมาให้ทั้งหมดสองชุด ชุดแรกจะเป็นตัวอย่างที่เป็นจำนวนตรรกยะ ชุดที่สองจะเป็นตัวอย่างที่ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ เดี๋ยวครูจะนำเสนอให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นน่ะให้นักเรียนคอยสังเกตด้วยว่าจำนวนตรรกยะนั้นมันมีลักษณะอย่างไร โอเคไหม อ่ะ เริ่มที่ตัวอย่างแรกจะเป็นจำนวนตรรกยะก่อนนะ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้า เป็นจำนวนตรรกยะ อ่ะ นี่ตัวอย่างแรกนะ ตัวอย่างต่อมา เจ็ดจุดหกแปดหกแปดหกแปด ไปเรื่อยๆ เป็นจำนวนตรรกยะ อ่ะ ค่อยๆสังเกตนะ ต่อมา ลบเศษสามส่วนห้า ก็เป็นจำนวนตรรกยะ ทันไหมคะ อ่ะ ต่อมา ลบสิบหก เป็นจำนวนตรรกยะ ศูนย์ ก็เป็นจำนวนตรรกยะ ยี่สิบส่วนหนึ่งก็เป็นจำนวนตรรกยะ อ่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือเศษสิบหกส่วนสิบเก้า ก็เป็นจำนวนตรรกยะ พอจะเห็นลักษณะของจำนวนตรรกยะหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ไม่เป็นจำนวนตรรกยะกันบ้าง อ่ะ ตัวอย่างนี้ สามจุดหนึ่งสี่ห้าหกเก้าแปดเจ็ดสี่ห้าสามสองหนึ่งสี่ห้าแปดเจ็ด จุดจุดจุด ทศนิยมยาวมาก เป็นจำนวนตรรกยะไหม ไม่เป็น อ่ะ ต่อมา สี่จุดห้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จุดจุดจุด เป็นจำนวนตรรกยะไหมคะ ไม่เป็น อ่ะ ต่อมา สี่สิบห้าจุดหกสามหกสามสามหกหกสามสามสามหก จุดจุดจุด เป็นจำนวนตรรกยะไหม ไม่เป็น อ่ะ ต่อมา ศูนย์จุดสองสามห้าแปดสี่หกเจ็ดสองห้า จุดจุดจุด เป็นไหมคะ ไม่เป็น อ่ะ ต่อมาสัญลักษณ์นี้อ่านว่าอะไร พาย ค่าพายเป็นไหมคะ ไม่เป็น อ่ะ ต่อมา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าแปดเก้าหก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 สี่เจ็ด จุดจุดจุด เป็นไหมเอ่ย ไม่เป็น อ่ะ ต่อมาตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ยี่สิบสองจุดสี่เก้าแปดเจ็ดหกสี่เก้าแปดเจ็ดสามสี่เก้าแปดเจ็ด จุดจุดจุด เป็นไหมเอ่ย ไม่เป็น อ่ะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างของข้อมูลทั้งสองชุด ที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่ก็คือชุดแรกจะเป็นจำนวนตรรกยะ ชุดที่สองไม่เป็นจำนวนตรรกยะ เดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนนะคะ ช่วยกันสังเกตลักษณะนะ แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลทั้งสองชุดนี้ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร โอเคไหม อ่ะ เริ่มดูพร้อมกันนะ ข้อที่หนึ่ง สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้า ลักษณะมันเป็นอย่างไรเอ่ย ตอบได้เลยไม่ต้องกลัวลูก ตอบได้เลย เป็นทศนิย รู้จบ ตรงนี้ครูลบได้ไหมเอ่ย อ่ะ ข้อสองล่ะ มีลักษณะเป็นอย่างไร ทศนิยม ซ้ำ อ่ะ ข้อสาม อ่ะ เป็นเศษส่วน ข้อสี่ค่ะ จำนวนเต็ม ข้อห้าล่ะ ก็เป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอะไรนะ อ่ะ เต็มศูนย์ แล้วต่อมาล่ะ ข้อหก เศษส่วน เศษส่วนอะไรเอ่ย เศษเกิน เป็นประเภทเศษเกิน อ่ะ ข้อสุดท้ายล่ะ อ่ะ เป็นเศษแท้ ไหนเรามาสรุปกันบ้างว่าลักษณะที่นักเรียนได้สังเกตมามีอะไรบ้างคะ ข้อแรก รู้จบ ข้อที่สอง ทศนิยมซ้ำ ข้อสาม เศษส่วน ข้อสี่ จำนวนเต็ม ข้อห้า เศษเกิน และข้อสุดท้าย เศษแท้ อ่ะ ต่อมาดูฝั่งนู้นกันบ้าง ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ ลองสังเกตลักษณะช่วยกันสิ เป็นทศนิยม ไม่รู้จบ อ่า เป็นทศนิยมไม่รู้จบ อ่ะ แล้วข้อห้าล่ะ เราสังเกตยังไง ครูให้ค่าพายมา สังเกตยังไงเอ่ย มองออกไหม แต่ค่าพายอ่ะ มันสามารถประมาณค่าได้ถูกไหม เคยได้ยินมาไหมเอ่ยว่าค่าพายอ่ะ มันประมาณได้ประมาณเท่าไหร่คะ
สามจุดหนึ่งสี่
อ่า สามจุดหนึ่งสี่ ค่าพายนะลูก ค่าประมาณของมันก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ แต่ว่าถ้าเราจะเอาทศนิยมซ้ำอะทศนิยมต่อไปเรื่อยๆก็คือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหก จุดจุดจุดไปเรื่อยๆ ซึ่งค่าพายอ่ะมันเป็นค่าคงที่ที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เพราะฉะนั้นมันเป็นทศนิยมอะไร อ่ะไม่รู้จบ อ่ะครูจะยังไม่เฉลยนะว่า ลักษณะของจำนวนตรรกยะกับที่ไม่เป็นจำนวนตรรกยะที่นักเรียนช่วยกันดูมาเนี่ยพิจารณามาเนี่ยมันถูกแล้วหรือยัง เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเล่นเกมกันก่อน อ่ะเดี๋ยวครูจะแจกอุปกรณ์นะ อ่ะโดยเกมที่ครูจะให้เราเล่นก็คือเกมเป็นไหมนะ กติกาก็คือเล่นเป็นคู่นะคะ ก็คือครูจะมีจำนวนมาให้ ให้แต่ละคู่เนี่ยช่วยกันพิจารณาว่าจำนวนที่ครูให้มานั้นน่ะเป็นจำนวนตรรกยะไหม ก็คือถ้าเป็นให้ยกป้ายคำว่าเป็น แต่ถ้าไม่เป็นให้ยกป้ายคำว่าไม่เป็น อ่ะ โดยระหว่างที่เล่นน่ะช่วยกันนับคะแนนด้วยนะคู่ของตนเอง ใครได้คะแนนสูงสุดครูมีรางวัลให้ โอเคไหม อ่ะ โดยพอครูเปิดจำนวนมาแล้วอ่ะ ให้ครูให้สัญญาณก่อนค่อยยกป้าย โอเคไหม ครูครูให้เวลาคิดก่อน อ่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะ ข้อแรก เศษสิบส่วนสิบเอ็ด เดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นใจเย็น พร้อมหรือยัง พร้อมยัง อ่ะ ยกได้ เป็นไหม เป็นไหม เอาดีๆ อย่าหมุน อย่าหมุน อ่ะ ข้อนี้นะคะ เป็นค่ะ อ่ะ นับคะแนนด้วยนะลูก อ่ะ ลบแปดบวกแปด เป็นหรือไม่เป็น พร้อมยัง พร้อมยัง อ่ะ ยกได้ ข้อนี้เป็นนะคะ อ่ะ ข้อนี้ล่ะ เป็นไหมเอ่ย คิดก่อน คิดก่อน เดี๋ยวเพื่อนลอก อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งยก อ่ะ ยกได้ ข้อนี้ไม่เป็นนะคะ อ่ะ ห้าบวกเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสอง คิดก่อน คิดก่อน อ่ะ ยกได้ เป็นหรือไม่เป็น อ่ะ เก่งมาก ต่อมา สองจุดสี่สี่เก้าสี่แปดเก้าเจ็ด เป็นไหมเอ่ย ยกยัง พร้อมแล้วใช่ไหม ข้อนี้เป็นนะคะ อ่ะ สังเกตดีๆนะ นับคะแนนด้วยนะ ลบพาย ลบพาย ลบพายเป็นหรือไม่เป็นคิดก่อน พร้อมยัง พร้อมยังเอ่ย อ่ะ ยกได้ ถ้าพาย ลบพายไม่เป็นนะคะ อ่ะ ต่อมา ศูนย์จุดเจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์ซ้ำ เป็นไหมเอ่ย อ่ะ ยกได้ เป็นนะคะ อ่ะ ต่อมา แปดสิบเก้าจุดหกสามเจ็ดหกสามเจ็ดหกห้าจุดจุดจุด เป็นไหม เป็นไหมเอ่ย ยกได้ ยกได้ เป็นไม่เป็น ไม่เป็น ลองสังเกตดีๆลูก อ่ะ ข้อต่อมา เป็นไม่เป็น คิดก่อน คิดก่อน อ่ะ ยกได้ ไม่เป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่ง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 แปดจุดจุดจุด เป็นหรือไม่เป็น คิดก่อน คิดก่อน อ่ะ ยกได้ ข้อนี้เป็นนะคะ เป็นนะคะ อ่ะ มีใครได้เต็มสิบไหม กี่คู่ กี่คู่ อย่าโกงนะ อย่าโกงนะ หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ แล้วก็สี่คู่ อุ๊ย เก่งอ่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะ ครูมีรางวัลให้ อ่ะ ต่อมา จากที่เราอ่ะ ได้ดูตัวอย่างของจำนวนตรรกยะไปแล้ว เล่นเกมไปแล้ว ครูอยากจะให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ย ช่วยสรุปนิยามของจำนวนตรรกยะ ตามความเข้าใจของตัวเอง เป็นข้อความสั้นๆ ได้ไหมคะ ไม่ยาก ไม่ต้องกลัวผิดนะลูก อ่ะ แล้วก็ยกตัวอย่างที่เป็นจำนวนตรรกยะหนึ่งตัวอย่าง กับที่ไม่เป็นหนึ่งตัวอย่างได้ไหมเอ่ย อ่ะ ได้ ขอตัวแทนสองคู่ได้ไหม ให้นำเสนอนิยามที่ตัวคู่ของตัวเองเขียนอะให้เพื่อนฟัง ขอตัวแทนได้ไหม หรือว่าอยากได้แบบสุ่ม หรือว่าเอาตัวแทน มีไหม มีรางวัลให้ มีรางวัลให้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เอาไหม อ่ะ โอเค
จำนวนตรรกยะส่วนมากจะเป็นทศนิยมรู้จบ ทศนิยมซ้ำ เศษส่วน จำนวนเต็ม เศษเกิน เศษแท้ จำนวนไม่เป็นตรรกยะส่วนมากจะเป็นทศทศนิยมไม่รู้จบ และค่าพาย
โอเค ปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะ ขออีกคู่หนึ่งมีไหม หรือว่า อ่ะ ดังๆ ดังๆ เพื่อนไม่ได้ยิน
ยามของจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะคือ ทศนิยมรู้จบ ทศนิยมซ้ำ เศษส่วน จำนวนเต็ม และจำนวนคละ จำนวนที่ไม่เป็นตรรกยะ คือ ทศนิยมไม่รู้จบและคละ
มีตัวอย่างของจำนวนตรรกยะไหม
ลบเศษหนึ่งส่วนสอง
อ่าลบเศษหนึ่งส่วนสองใช่ ไม่ใช่ที่ไม่ใช่จำนวนตรรกยะนอกจากค่าคละแล้วอะ
ทศนิยม
ไม่ไม่ตัวอย่างที่เป็นตัวเลขค่าตัวเลข
สามจุดเจ็ดจุดหนึ่งเก้าแปดจุดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสี่จุดหนึ่ง
อ่าโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย มีใครอยากเพิ่มเติม นอกจากนอกเหนือจากเพื่อนไหมเอ่ย มีไหมอ่ะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนิยามที่แท้จริงของจำนวนตรรกยะกันว่าคืออะไร อ่ะ นิยามของจำนวนตรรกยะอ่านพร้อมกันได้ไหมเอ่ย อ่ะหนึ่งสองสาม
จำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วน เมื่อ เอ และ บี เป็นจำนวนเต็มและ บีเป็นจำนวนเต็มที่มี
ไม่เท่ากับศูนย์อ่ะ ก็คือจำนวนที่สามารถเขียนอยู่ในรูปของทศนิยมซ้ำแล้วก็ แล้วก็อะไร
ส่วน
เศษส่วน แต่เมื่อสักครู่ที่เราอ่ะได้ดูตัวอย่างแล้วก็เล่นเกมไปอ่ะจำนวนเต็มอ่ะมันเป็นจำนวนตรรกยะไหม เป็นไหมเอ่ย เป็นอ่ะ แต่เขาได้บอกในนิยามไหม ได้บอกไหมคะว่าจำนวนเต็มเป็นจำนวนตรรกยะ ไม่ได้บอกอ่ะ สมมุติหนูดูอันนี้นะ สมมติสี่ สี่เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ เช่นอะไร
เศษสี่ส่วนหนึ่ง
อ่า เก่งมาก เศษสี่ส่วนหนึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับสี่มีอีกไหมมีอีกไหม
ห้าส่วนสาม
มันไม่เท่ากับสี่ลูกเอาที่เท่ากับสี่อะมีไหมมีไหม
สอง สองส่วนสอง
สองส่วนสองเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเท่าไหร่สองส่วนสองก็คือสองหาร
สอง
สองได้หนึ่งอะไรเท่ากับสี่
แปด
อ่าแปดส่วนสองเก่งมาก มีอีกไหมคะ นอกจากแปดส่วนสองแล้วอะไรอีก
หกส่วนสี่
หกส่วนสี่ได้
สิบหก
อ่าสิบหกส่วนสี่อ่ะเพราะฉะนั้นจำนวนเต็ เนี่ยมันสามารถอยู่ในรูปของเศษส่วนได้ไหม ได้ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มจึงเป็นจำนวน ตรรกยะอ่ะแล้วจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนตรรกยะเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะที่เราสังเกตกัน อันนั้นตอบดังๆเลย อ่ะทศนิยมไม่รู้จบ ซึ่งทศนิยมไม่รู้จบเนี่ยแล้วก็มันไม่เป็นจำนวนตรรกยะใช่ไหมคะ เราจะเรียกมันว่าจำนวนอตรรกยะอ่ะจำนวนอตรรกยะคืออะไร อ่านสิพร้อมกัน
จำนวนอตรรกยะคือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนได้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วน เมื่อ เอ และ บี เป็นจำนวนเต็มที่ บีไม่เท่ากับ
อ่ะก็คือมันตรงข้ามกันเลย ตรรกยะก็คือสามารถเขียนอยู่ในรูปของทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนได้ แต่อตรรกยะเขียนได้ไหม ไม่ได้ อ่ะเข้าใจหรือยังเอ่ย มีใครไม่เข้าใจตรงไหน เรื่องจำนวนตรรกยะ มีไหมคะ อ่ะต่อมาหนูดูใบงาน ใบงานนี้เป็นใบงานเดี่ยว มีแค่ สิบสอง ข้อ ทำแป๊บเดียว ก็คือครูมีจำนวนมาให้ แล้วก็ให้นักเรียนจำแนกว่าเป็นจำนวนตรรกยะไหม ถ้าเป็นให้ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องคำว่าเป็นจำนวนตรรกยะ แต่ถ้าไม่เป็นให้ติ๊กช่องไหนคะ ไม่เป็น อ่ะ ทำเลยค่ะ